ขอนอบน้อมบูชาคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ขอเสนอธรรมะในหัวข้อ จงระวังภัยพิบัติร้าย จะเกิดถี่ขึ้น หากมนุษย์ยังไร้ศีลธรรม มุ่งร้ายทำลายกันอยู่ เรื่องราวนี้เป็นที่อัศจรรย์อันจะเป็นคติเตือนใจให้เราได้น้อมนำใจไปสู่ทางที่ถูกที่ชอบ เมื่อมนุษย์ร่วมกันบ่อนทำลาย ให้พรหมโลกอันเป็นที่เกิดที่อาศัยแห่งตน อ่อนแอลง มนุษย์ก็ย่อมอ่อนแอลงยิ่งกว่า เพราะเหตุแห่งอกตัญญูอันเป็นบาปลึก บาปใหญ่ บาปหนา การอันมนุษย์จะคิดหาหนทางแก้ไขภายหลัง จากที่วิบากกรรมสำแดงแล้ว ก็จะยุ่งยาก ซับซ้อนมากขึ้นเหลือคณา แก้ไขได้ยากยิ่งขึ้น จนในที่สุดจะแก้ไขไม่ได้เอาเสียเลย ฉะนั้นการปราศจากการเบียดเบียน การรู้ตื่น เบิกบาน การลด ละ เลิก เพิกถอนกิเลสตัณหา อุปาทาน ตั้งแต่ต้น จึงเป็นการดีที่สุด ดีกว่าที่จะหาหนทางแก้ไขในภายหลัง ดังการเกิดเพศภัย โรคภัยไข้เจ็บ รามระบาดทั่วสากลโลกอยู่ในขณะนี้ ก็เนื่องจาก โลภะ โทสะ โมหะ อันมนุษย์ไปเบียดเบียน กระทำให้สมดุลแห่งพรหมโลกเสียหาย จึงก่อเกิดกำเนิดเชื้อโรคร้าย ร้ายแรงกว่ายา และภูมิต้านทานอันเคยมีมา ครั้นจะคิดค้นยาสร้างภูมิคุ้มกัน ก็ยากยิ่งไปอีก เพราะเชื้อร้ายนั้นกลายเป็นสายพันธุกรรมออกไปได้อย่างรวดเร็ว ได้หลากหลายมากมายหนักหนา การก่อนเก่าที่เกิดภัยพิบัติ มนุษย์ได้รับบทเรียนมาหลายครั้งหลายคราแล้ว ร้อยปีพันปี เกิดเพศภัยใหญ่สักครั้งหนึ่ง แต่มนุษย์กลับไม่ได้นำพาบทเรียนนั้นมาปรับปรุงพฤติกรรม ละ ลด เลิก กิเลสตัณหาอุปาทาน จึงทำให้บทเรียนครั้งต่อๆมา รุนแรงขึ้น แก้ไขได้ยากขึ้น ภัยพิบัติร้ายแรงเกิดถี่ขึ้น มิใช่ร้อยปีพันปีเกิดครั้งหนึ่งอีกต่อไป ขณะที่ภัยร้ายเกิดขึ้นส่วนหนึ่ง ผลแห่งภัยได้ไปกระตุ้นรากบุญ แห่งจิตวิญญาณให้เกิดเมตตากรุณา ช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก แต่อีกส่วนหนึ่ง ได้กระตุ้นรากบาป ความเห็นแก่ตัว เอารัดเอาเปรียบ เพื่อหมายเอาตัวรอดไปก่อน หมายให้ตนรวยทรัพย์ บนซากความเสียหายของเพื่อนมนุษย์ เกิดในจิตใจมนุษย์มากขึ้น การเป็นสุขอย่างถาวรในการดำรงชีพ ร่วมกันของมนุษย์มีน้อยลง น้อยลง น้อยลงทุกที ทุกขณะ ความในพระบาลีไตรปิฎกมีอยู่แล้วในอคันตสูตร เมื่อพรหมโลกกำเนิดขึ้นใหม่ๆ มนุษย์เป็นหนึ่งเดียวกับพรหม มิต้องบริโภคอาหาร ดำรงอยู่ด้วยญาณเป็นอภัสรา คือมีแสงสว่างแห่งฌาน แม้แสงพระอาทิตย์ พระจันทร์ ก็ยังไม่บังเกิดมี ในช่วงเพลานั้น ต่อมาเมื่อญาณความรู้รับผิดชอบเสื่อมถอยลง ทำให้ญาณอภัสราเสื่อมลง ความเป็นอยู่ของมนุษย์ก็เสื่อมถอยลง ดำรงชีพยากขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ความเสื่อมถอยนั้น เกิดอย่างค่อยเป็นค่อยไป จึงทำให้มนุษย์ปรับตัวได้ตามสมควร แต่กาลบัดนี้สืบไป ความเสื่อมถอยจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว มนุษย์ปรับตัวรับสภาพได้ยาก จนถึงขั้นปรับไม่ได้ ภัยร้ายนั้นจะกระตุ้นให้เกิดภัยร้ายยิ่งกว่า คือการเบียดเบียนรังแกกัน ในหมู่มวลมนุษย์และสรรพสัตว์ เพื่อมุ่งหมายเอาตัวรอดไว้ก่อน แต่ที่สุดก็จักไม่รอด ไม่มีผู้ใดรอดเลย แม้แต่สักรายเดียว ด้วยจิตมิจฉา ด้วยอวิชชา ด้วยอาสวะ อันหนาหนักพอกพูนขึ้น หลวงปู่ใหญ่ฉายภาพพจนานี้ ให้ลูกหลานทั้งปวงมารับรู้ พระสัจธรรมไว้ก่อน หากใช้คำพยากรณ์ทำนาย ว่าการครั้งนี้จะต้องเป็นไปเช่นนี้ก็หาไม่ แต่ไม่อาจเป็นไปเช่นนี้ก็ย่อมได้ หากปัญหาอาสวะไม่ละเลิกลา หากวิชายังท่วมท้นล้นนองนะลูกหลานเอ๋ย ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกราบพนาสูญไป ไม่เหลือชิ้นดีเลยก็ย่อมได้ ส่วนตัวสภาวะโลก ที่จะเป็นสิ่งทำลายล้างโลกเองนั้น ก็ก่อเกิดขึ้นจากมนุษย์ ผู้เต็มไปด้วยอวิชชา ตัณหา กิเลส ลุ่มหลง ละโมบ อยู่แต่การผลาญพลาดทรัพยากร สสาร วัตถุ ดิน น้ำ ลม ไฟ ธาตุของโลกที่สั่งสมผลร้าย ก่อให้เกิดการทำลายล้างผลาญโลกนั่นเอง แต่พรหมและเทพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฝ่ายดี ที่แม้ท่านว่าเหล่านั้นจะอ่อนกำลังลงไปมาก ในยุคที่มนุษย์ไร้ศีลไร้ธรรม อีกทั้งในหมู่มวลเทพยดานั่นเอง ก็มีหลายมิจฉาทิฐิเพิ่มจำนวน และอิทธิเดชมากขึ้นเช่นกัน แต่ทว่าเทพยดาฝ่ายดีนั้น จะได้รับพลังงานแห่งธรรมนุษยธรรมปฏิบัติ พลังทิพย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหนือพลังจักรวาล รวมทั้งอานิสงส์แห่งพรหมวิหาร ให้รักษาแก่นสาร จิตวิญญาณแห่งโลกนี้ไว้ได้ แม้ภัยพิบัติจะทำลายรูปขันธ์โลกใบนี้ให้หมดสิ้นแล้วก็ตาม แต่สารจิตวิญญาณแห่งโลกนี้ จำเป็นจะต้องถูกบันทึกเก็บรักษาไว้ ด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี โดยให้มีแห่งบันทึกขนาดเล็ก แต่สามารถบันทึกข้อมูลสำคัญ ของอารยธรรมแห่งทุกหนบนโลกไว้ได้ทั้งหมด พร้อมต้นแบบของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลกไว้ เพื่อนำพาไปยังแห่งใหม่ เป็นต้นแบบต้นบุญ ที่สามารถเริ่มต้นกระบวนการแห่งการดำรงชีวิตใหม่ ได้อีกครั้งหนึ่ง ต่อไปในอนาคตการเบื้องหน้า ตราบใดที่พลังฝ่ายดียังไม่อาจรวบรวมต้นแบบ ที่จะนำพาสรรพสัตว์สรรพสิ่ง ไปสถาปนาณดินแดนถิ่นใหม่ได้ ตราบนั้น พลังพรหมวิหาร จะปะทะปะทังภัยพิบัติ ซึ่งแม้มีพลังแรงกล้ามหาศาลไว้ มิให้มีฤทธิเดชร้ายแรง ถึงขนาดทำลายล้างโลกได้ทั้งหมดทั้งสิ้น ในบัดดลบัดเดี๋ยวนั้น แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ในทุกขณะแห่งการดำเนินชีวิต ภัยพิบัติอย่างย่อยอย่างใหญ่ ก็จะเกิดขึ้นบ่อยถี่ขึ้น ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น ถึงเป็นการกระตุ้นทั้งจิตสำนึกฝ่ายดี ของมวลมนุษยชาติ ให้หันเข้าหาธรรมมากขึ้น ในขณะเดียวกัน ก็เป็นการกระตุ้นสัญชาตญาณให้เกิดความเห็นแก่ตัว แกล่งแย่งชิงดีชิงเด่นกัน เพื่อเอาตัวรอดมากขึ้น ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับมวลมนุษย์ จะยอมให้จิตใจด้านใดถูกกระตุ้นมากกว่ากัน มนุษย์หรือสัตว์ใดที่จะได้รับการคัดสรรไปเป็นต้นแบบต้นบุญนั้น ต้องเป็นผู้ที่มีจิตใจใสสะอาด ซื่อตรง ธรรมรงมั่นในศีลธรรม อย่างไม่ใช่เป็นผู้ไปปรามาสหมิ่น ปรามาสแต่ผู้อื่น เป็นผู้มีธรรมอย่างเทพ พรหม คือหิริโอตตัปปะ ศีลห้า เป็นต้น พรหมวิหารสี่ และสังคหวัตถุสี่ ภัยพิบัติอาจทำลายล้างได้ แต่เพียงรูปสังขารเท่านั้น แต่สำหรับจิตวิญญาณที่ดำรงคงมั่นอยู่ในหลักคุณธรรม ศีลธรรม จะมีมโนมุ่งน้อมไปสู่โลกุตตรธรรม ภัยพิบัติแม้จะรุนแรงร้ายกาจเพียงใด ก็ไม่อาจทำลายล้างจิตวิญญาณชนิดนี้ได้ ส่วนจิตวิญญาณฝ่ายเลวร้าย ภัยพิบัติก็จะทำลายล้างไม่ได้เหมือนกัน แต่จิตวิญญาณฝ่ายเลวร้ายทุกดวงจะต้องตกจมจอมอยู่อบายภูมิ ได้รับผลโทษทัณฑ์อย่างสาหัสสากรรจ์ สะสมแก่ความผิดบาป ที่ได้ประพฤติสั่งสมมาจนเป็นเหตุให้โลกทั้งโลกถูกทำลายล้างสิ้นไป ฉะนั้นลูกหลานหลวงปู่ใหญ่ทุกคน ผู้ไม่ตระหนกแต่มุ่งตระหนัก อย่างที่หลวงปู่ใหญ่พร่ำสอนหลายคราแล้ว จงร่วมจิตร่วมใจกัน พร้อมเพรียงกัน นับแต่บัดนี้เป็นต้นไป เพื่อฝึกอบรมตน และมวลสัตว์แวดล้อมทั้งหลาย เท่าที่กำลังตนจะรับผิดชอบได้ ยิ่งเป็นคนชั่วร้ายเลวทรามแล้ว ก็อย่าไปข้องแวะ เปรียบเทียบด้วยใจ วาจา และกายเลย เป็นอันขาดนะลูกหลานเอ๋ย เพื่อมุ่งหมายให้ตนและสัตว์ที่เรารับผิดชอบอยู่นั้น เป็นผู้อยู่ในศีลธรรมอย่างเคร่งครัด แต่ไม่เคร่งเครียด เป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน พร้อมด้วยความสะอาด สว่าง สงบ มีพรหมวิหารสมบูรณ์ มีสังคหวัตถุเพียบพร้อม เพื่อจะได้เป็นต้นแบบ ต้นบุญแห่งชีวิตใหม่ ในแหล่งใหม่ ในอนาคตข้างหน้า ให้จงได้นะลูกหลานเอ๋ย น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดดีๆ ในการดำเนินชีวิต อีกทั้งต้องขอพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหา ที่มาข้อมูล ที่ได้นำธรรมะดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง และต้องขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ผู้ใดให้ธรรมะเป็นทาน ผู้นั้นได้ชื่อว่าให้พระนิพพานแก่คนทั้งหลาย สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ